สวัสดีครับ ผมพระเครื่องทุกอย่างศึกนะครับ <coughs> วันนี้นำพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อแกร่งปูนเพชร ราคาไม่ต้องพูดถึงกัน <coughs> นะครับ นี่ครับ มาให้ดูกันแบบใกล้ชิดเลย ครับ ดูธรรมชาติของพระนะครับ นะครับ
ชอบชอบเพลงนี้เป็นส่วนตัว
ดูเนื้อความแก่ง ดูธรรมชาติดูคราบไคลนะครับ
ไม่ร้องเพลงแล้วก็พยายามพยายามหาเพลงอะไรก็ได้ที่ง่ายที่สุด
เม็ดมวลสารชัดเจนนะครับ
ใช่แต่จริงๆแล้วเพลงนี้พอเป็นเพลงพี่เบิร์ดยากมาก
แก่งมาก
จริงๆก็ยากสำหรับแยมเหมือนกัน
นะหาดูได้ยากครับนะครับ
งานร้องเพลงเลย
สภาพแบบนี้ด้วยนะครับ
ใช่
เป็นเด็กอินเตอร์เดี๋ยวนี้พูดชัดขึ้นนะ
ขอบคุณค่ะก็
ฟังสำเนียงไม่ออก
แกร่งมากครับตรงนี้นะ
แบบว่าเป็น
แบบนี้มีมูลค่าถึงยี่สิบกว่าล้านบาทนะครับ
ผมเล่นละครเรื่องแรกกับเขา
ใช่ค่ะ
ครับเด็กปั้นผมนะ
สภาพอย่างสมบูรณ์นะครับดูขอบตัดนะครับ
ใช่ค่ะ
ดูการงอแบบธรรมชาตินะครับดูคราบไคลต่างๆนะครับ
วัน
วันนี้ดูค่อนข้างชัดเจน
อยากรู้เรื่องคำใบ้อะครับ เอาเป็นผลิต
หาดูได้ยากนะครับ และนี้ไม่ค่อยมีใครนำออกมา ให้ชมกันง่ายๆนะครับ
ก็เลยจิงโจ้
ท่านที่มีก็ ค่อนข้างจะหวงแหนมากนะครับ ก็ใครอยากดูคลิปแบบนี้นะครับ ดูภาพสวยๆดูความแก่งดูธรรมชาติ นะครับก็ กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับเราด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ร้องดีเลย
เป็นดารานักแสดงที่ร้องคือเรา